โดจ๋าท่อมมาแล้ว ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้พบกับผมกูบอมบ้านักล่าสายเหยื่อปลอมนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรนะครับ ก็ไม่ได้มาลงนานครับโอ้โหน้ำขึ้นเยอะมากนะครับปกติเอารถลงไปตรงนู้นเลยนะครับ วันนี้ต้องเดินจูงเรือไปนะครับก็ ผมก็จะมาหาตีปลาชะโดนะครับ ตีปลาชะโดป่าปลาชะโดคอกนะครับก็ ไม่ได้มานานไม่รู้เหมือนกันว่าคอกออกหรือเปล่านะครับก็ลงมาสำรวจดูครับ จะมีผลงานให้ดูมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตเอาเรือลงไปก่อนนะครับ น้ำเยอะเอาเรือลงลำบากมากนะครับต้องเดินลุยน้ำไกลมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายเลยนะครับ ดูวิว เหลี่ยมโคตรหน้าตีปลาช่อนเลยนะครับขอบอกปลาป่าดูนะครับยังเช้าอยู่ เดี๋ยวที่ผมใช้ก็จะเป็นอ่า black mamba นะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับระวัง พายเข้าหมายก็ ลองตีดูเรียกดูครับ ช่วงนี้มัน อ่าไม่ใช่ฤดูมาแล้วนะครับคอกก็จะหายากหน่อยนะครับ ก็ ลองดูครับ เราหาคอกไม่เจอเราก็ต้อง เล่นปลาป่าไปเรื่อยๆครับ เพื่อ ดวงเราสมพงษ์กันนะครับก็ วิ่งออกมาให้ตีอย่างนั้นนะ ก็ต้องรอดูครับว่ามัน ยังมีอยู่ไหมครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะครับ จะเยอะหรือน้อยแค่นั้นเองนะครับ ไม่อยู่ เย็ดเค แม่งลอกขาไปแล้วข้างนึงนะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วแม่งไม่อยู่อีกแล้ว ลอกขาไปสองข้างแล้ว เย็ดเคไปแล้วนะครับขาผม โอ้โหเย็ดเค โอ้โหปลาป่านะครับโอ้โหสองทีลอกขาไปสองข้างนะครับเดี๋ยวรีบปีนเหยื่อแล้วรีบตีดูนะครับอือหืออ๋อ ลอกขาไปแดกซะแล้ว อิ่มยังเอ่ยอิ่มยัง อิ่มแล้วครับบอกได้ขาไปสองข้างอิ่มไปเลยนะครับ มาอีกแล้ว เหี้ยโดนไหมเนี่ยไม่โดน แม่งเอ้ย ไม่ดุอีกเว้ยตัวนี้เว้ย แม่งยังดุ แสดงว่ายังไม่อิ่มนี่ หายไปเลยรู้ตัวแล้วเหรอ อยู่ไหม อยู่ไหม หลุดแล้วมั้ง อยู่อยู่ครับอยู่ อยู่อยู่ อื้อหือ อื้อหือไอตัวตรงนี้กัด ตัวตรงนี้กัดนะครับ แต่ตอนกัดไม่ได้เปิดกล้องนะครับ อาจจะย้ำตัวนี้แหละครับ จะย้ำตัวนี้ตัวนู้นกัดก่อนนะครับอือหือ black mamba นะครับ ไม่ได้มุดไม่ได้มุดอย่างนี้ไม่ได้มุด ไม่ได้มุด เรียบร้อยครับ ปลาป่านะครับอือหือ ปาบเขาให้ เรียบร้อยครับอือหือ black mamba นะครับ ไล่ล่าฆ่ามัน โอ้โหตูมเดียวครับตูมนี้ กัดตรงนี้ตูมนึงนะครับ แต่กัดไม่ติดนะครับกัดไม่โดน เลยย้ำตรงนี้ไปนะครับกะจะลากมาเอาตัวนี้ครับตัวนู้นกัดก่อนนะครับ โอ้โหนี่ครับ black mamba นะครับ ไล่ล่าฆ่ามัน สายตึงเลยครับ ปาล์มโชว์หน่อยฮะ ไซส์นี้ ก็ ถือว่าตึงนะครับไซส์นี้ เอาได้ครับ โอ้โหดูปลาซะก่อน ว้าย black mamba ไล่ล่าฆ่ามัน <laughs> มาแล้วครับดอกแรกนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จ black mamba นะครับก็ เดี๋ยวเราไปติดตามชม กันต่อนะครับว่าจะมีผลงานให้ดูอีกไหมนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาแล้วครับ หนึ่งแต้มนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะปลาก่อนนะครับ แจ๋วแวบแจ๋วแวบเขาเรียกว่าแจ๋วแวบ
หนาว เข้าไปแล้วสองรอบ ได้ไหม เนี่ย โอ้แต่นู่นมาถึงนี่แต่ปลาเนี่ย มึงเอาเข้าว่าทางนู้น โคตรตัวใหญ่สี่ตัว มันกำลังดีอ่ะ แถวนู้นโอ้แถวนี้ไม่เจอปลาเลย เจอหรอ วานลงดูรอบยี่สิบลูกไม่มีปลาเลยอ่ะ เนี่ยมาทางเนี้ยสบาย เนี่ยเข้าช่องเนี้ย
ออกไหน
เนี่ย หน้าท่าเลยน่ะดีนี้
ผมออกไปนู่นเหรอ
เออ เพื่อแค่นั้นก็มาทางนี้เลยไงเพื่อบิดนะ
เอาเหรอ
เออ
ผมไม่รู้ผมเข้าไปนี่แล้วออกตรงเลยเนี่ย
โอ้ทางนี้ลำบากกว่าทางนี้ง่าย
อ๋อเดี๋ยวที่หลังพายลัดออกไปนี่ใช่ไหม
นี่ไง ช่องนี้ตัดตรงไปเนี่ยเนี่ย ไปถึงนู่นนู้นปุ๊บก็เลี้ยวลงไปนู่นเลย แต่ไม่เหนื่อย
ไปลากคอมันออกมา ไม่โดน เหยื่อขึ้นไม้ก่อนนะครับ แม่งเอ้ย โหดจุงเบย อย่างโหด อย่างโหดแม่งไม่อยู่อีก อย่างโหดอย่างโหด ไปอีกตัวแล้วครับ อื้อหือ อื้อหือขาเขอเอวเอวไปหมดแล้วนะครับ อื้อหือ แล้วมันว่าไปลากคอนมา อื้อหือ ไปลากคอนมาหลุดอีกคุย อ๋อไม่โดนเบ็ดนี่อย่างเงี้ย แสดงว่าไม่โดนเบ็ดนี่ไปลากคอนมาแล้วกันป่ะ ไปลากคอนทางนี้มั้ง การตีในป่านี่ครับมันส่งไม่ได้นะครับกัดตูมต้องวัดเลยนะครับพอส่งสายก็จะสะดุดมันก็จะคาอยู่ดีนะครับ ต้องวัดกับมันเลยครับ ก็ สำหรับผมวันนี้ ผลประกอบการที่ได้ก็ค่อนข้างที่ จะพอใจนะครับจริงๆก็อยากอยู่ต่อครับแต่พอดีแบต GoPro หมดนะครับก็เลยกลับบ้านดีฝ่าครับ ก็พอได้อยู่ครับ ก็มีไซส์ใหญ่ขึ้นมา หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับไซส์ใหญ่นิวยอร์ก แล้วก็เป็น อ่าไอป๊อกอีกสัก สามตัวนะครับไอป๊อก ไอป๊อกก็อยู่นี่นะครับสามตัวนะครับ ผลงานโดยนะครับผลงานโดย black mamba นะครับ อยู่ข้างในนู้นอีกตัวนึงนะครับ ก็วันนี้กูบอม บ้านักล่าสายเหยื่อปลอมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับก็พอดีแบต GoPro หมดนะครับ ก็วันนี้โดนหลายตูมมากนะครับก็ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ บ๊ายบายแจ๋วแวบ